สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ยเงือเจ้าของพี่น้องเฮ็ดคลิปไว้เมื่อวานนี่ไปลบคลิปออกเสย ว่าสิลงไว้ผู้เจ้าเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ตัดแต่งไม้ต้นหนึ่งอย่าง งามเลยว่าบ่ได้ขายก็คือบ่ขายนะจ้ะพี่น้อง ตัดแต่งดูแลรักษาให้เบิ่งพร้อม ไม้เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งพร้อมเนาะจ้ะพี่น้อง ขายคันมีได้ราคาก็ขายจ้ะพี่น้อง แมวเฝ้าสวน <laughs> เฝ้าบ้านก็มีเฝ้าสวนก็มี หมากเล็กหมากน้อยจ้ะพี่น้อง ไม้กุ้มไม้กอนะจ๊ะ ไม้ซากกุ้มกอ ไม้พุ่มกำลังงามพุ่มน้อยๆสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งจ้ะพี่น้องมื้อนี้เบิ่งไม้สองต้นจ้ะพี่น้องเราสิพาเบิ่งจ้ะ ต้นนั้นเราตัดแต่งให้เบิ่งพร้อมอย่างดับอย่างดีพี่น้อง มื้อนี้เรานึกว่ามันเป็นคลิปเก่าเราก็ไปลบคลิปออกนะจ๊ะเนาะพี่น้อง มาเฟียหยังอยู่นี่เนาะเหมียวเอ้ยไปไปไป นั่นก็ที่ข้างๆต้น ใหญ่ที่ส่งเพิ่นไปเมื่อวานนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปก็สิบ่ถึง10 นาทีหรอกพี่น้องสิพาเบิ่ง ไม้สองต้นจ้ะล่ะมื้อเนี่ยต้นที่เราว่าสิเลี้ยงไว้แล้วก็ บ่ได้ขายเราก็สิเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ก็มีต้นนี้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งพาไปเบิ่งเนาะจ้ะ ตัดแต่งให้เบิ่งพร้อมหมดเด้พี่น้อง ตัดแต่งให้เบิ่งพร้อมถ่ายเมื่อวานนี่ถ่ายคลิปอันก่อนน่ะเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายไว้ว่าสิลงให้พวกเจ้าเบิ่งเนาะจ้ะ ไม้ที่เราเลี้ยงไว้ไม้มันนั่น ได้ทรงแล้วเนาะจ้ะกิ่งเขาก็อยู่โตไปแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวกิ่งนี่เรายังบ่ถอดลวดนะ ตัดแต่งให้เบิ่งพร้อมแย้งให้เบิ่งพร้อมจ้ะพี่น้องหวานอ่ะเนาะจ้ะคลิป เนี่ยที่ถ่ายคลิปไปเนาะจ้ะแล้วจะที่เฮาลบอะจ้ะ ตัดแต่งให้เบิ่งพร้อมแย้งตุ่นแย้งต่อให้เบิ่งพร้อมเนาะจ้ะพี่น้อง ไม้ต้นนี้มันงามจ้ะพี่น้องมันได้ทรงแล้ว ที่แรกเพิ่นก็ว่าบ่งามดอกเพิ่นก็บ่มีคนเอาจักคนเนาะจ้ะ แล้วเฮาก็บ่เสนอขายให้ลูกค้าเนาะจ้ะเพราะว่าเฮาสิเลี้ยงไว้เบิ่งเนาะจ้ะ เฮาเสนอขายแต่กี้ต้นละ1,500จ้ะพี่น้อง บัดนี้ พอมันนั่นได้ทรงแล้วมันก็ งามจ้ะพี่น้องบัดนี้ บ่อยากขายแล้วบัดนี้ ไม้มันสิเป็นซากเป็นไฟเนาะจ้ะ เป็นซากไฟหนึ่งแล้วมันก็สิขึ้นอยู่อีกข้างหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ไฟนี่มันสิตายจ้ะพี่น้อง นี่มันสิตายจ้ะแต่ว่ามันถึงขึ้นไฟนี่ เห็นบ่ไม้ต้นนี้งามจ้ะพี่น้อง กระถางมังกร ทรง แบนนะจ้ะ กระถางมังกรกระถางชวนชมจ้ะ กระถางหนึ่งปีบจ้ะพี่น้อง เบาก็ได้นี่เขาก็มีตุ่มของเขาอยู่นี่ถุงเห็นบ่ ดินถมไว้เนี่ยถุง ห่อไว้อยู่นะจ๊ะ นี่ต้นนี้งามจ้ะยอดเขาก็เอี้ยวขึ้น แตงโดนเติบไม่ต้นนี้โดนเติบจ้ะพี่น้อง เขาบ่ค่อยทายให้เบิ้งนะจ๊ะ บ่ได้นำเสนอให้ลูกค้านะจ๊ะ มีเสนอให้เจ้านึงเขาก็ว่าเขาจองแล้วบ่รู้ว่าเขาสิมาเอาบ่ นะจ๊ะ ข้างนี้ก็สิเป็นซากมาแต่ใดนะจ๊ะ เป็นซากมาตั้งแต่ขุดเลยจ้ะพี่น้องอันนี้เนาะขุดมาก็สิเป็นซากสิ แต่ข้างนี้เขาเพิ่งมาเป็นตอนที่มาอยู่น้ำเฮานะจ๊ะ เขาก็เลยรอกาบเขาออกเห็นบ่พี่น้องนี่ รอเปลือกเขาออก นี่ตรงนี้เขาบ่ตายเขาสิมีเปลือกหุ้ม ขึ้นไฟเดียวจ้ะ เห็นบ่ไม้ซากต้นนี้งาม ก็สิมีสองต้นต้นนั้นกับต้นนี้ ต้นที่เฮาทายขึ้นต้นให้เบิ่งที่แรกๆ เนี่ยพี่น้องเฮาย่างอ้อมเบิ่งเนี่ยถ้าย่างอ้อมเบิ่งเฮาต้องข้ามไปข้ามมาเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮายกไปใส่อันแนวหมุนบ่ไหวดอกจ้ะพี่น้อง ตั้งหม่องใดก็คือตั้งไว้หม่องหันจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เบิ่งไม้งามจ้ะ มื้อนี้เบิ่งไม้งามสองต้น ต้นนั้นเราก็เอามาบ่ทันโดนจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเราตัดได้ทรงแล้ว ดัดได้ทรงแล้ว แรกๆก็บ่มีคนสนใจ บ่มีคนสะออนดอก มื้อนี้เราดัดได้ทรงแล้ว ได้ขายบ่ได้ขายเราก็บ่ได้สนใจแล้วบัดนี้ เราก็สิเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เห็นบ่ เบิ่งยอดเขาพี่น้อง ยอดเขา เขาเอี้ยวขึ้น ดัดไม้แบบบ้านๆจ้ะพี่น้อง เราบ่ได้สนใจว่ามันสิตามสเต็ปบ่เท่านั้นล่ะจ้ะพี่น้อง เราแค่สับวาง สับวางพุ่มเขาซื่อๆนะจ๊ะ ให้เขา นี่ ให้เขาสับวางกัน ให้มันเบิ่งบ่รับกันประมาณนี้จ้ะพี่น้อง พุ่มเขาก็สิสับวางไว้ซื่อ มันก็สิเบิ่งงามจ้ะพี่น้อง นี่ไม้งอแต่เราดัด เอาลวดดัดงอขึ้น เบิ่งคันเขาอยู่โตแล้วพี่น้อง ก็เป็นงานศิลป์อีกอย่างหนึ่งเด้ งอขึ้นแล้วงอก็แงกนะจ๊ะ งามจ้ะ ไม้ต้นนี้เขาบอกเลยว่างาม บ่ได้ขายเขาก็บ่ได้สนใจนะจ๊ะ ต้นนี้นะจ๊ะ รากเขาก็งามจ้ะ ถึงว่าต้นบ่ใหญ่แต่เขาดัดได้ทรงแล้วมันก็เบิ่งงามจ้ะพี่น้อง เอา คลิปนี้มาส่ำนี้จ้ะพี่น้อง ฝากตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์จ้ะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้จ้ะพี่น้อง บ่กดแชร์ก็กดไลค์ให้เฮานำแน่ก็ยังดีจ้ะพี่น้อง นะจ๊ะ หาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละ